ที่สองเต็มนะ เขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ทำงานเก่งมาก เขาได้รับฉายาว่าเป็นพนักงานแห่งคู่แข่ง คู่แข่งของรัสเซียเฟนะคะ โอ๊ย รัสเซียเฟ รัสเซียเฟนี่คือประเทศที่เขาเกลียดแค้นรัสเซีย มากเท่ากว่าอาเบลล่าที่ไปทำงานนะคะ เพราะว่าเขาแย่งสมบัติจากคุณพ่อนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นญาติด้วยกันนะ เขาก็มาช่วยกันแบบ แต่ว่าไอเบลล่าถูกทำโทษหนักมาก เพราะว่า เธอนั้นนะ เป็นคนไปกอบกู้เอกราชมา อะ นะคะ เธอก็โดนทำโทษหนักมาก โดยทำโทษนะคะ ทำโทษกับราชาซาวิวานะคะ เป็นราชาแห่งประเทศเดียวของฟาริมีไม ฟาริมันนะคะ ฟาริมันนี่เธอ ประเทศที่แบบดูร่ำรวยมาก นะคะ เป็นประเทศที่แบบร่ำรวยแบบร่ำรวยช่างร่ำรวยมาก มีแบบบริกงบริการแล้วนะ นั่นน่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะเธอเคยไม่เข้าใจว่าบริกงบริการคืออะไร พ่อแม่เธอเคยสอนบอกว่าบริการเนี่ยจะเป็นคอยคนคนคอยดูแลแบบ เออ ต่อเนื่องนะคะ คนที่จ้างมาเนี่ย แม่เธอก็พูดอย่างให้เธอแบบชัดๆนะคะ มีอยู่วันหนึ่งพ่อของเธอกับแม่ของเธอได้เลิกกัน เธออยู่กับอา เธอไม่มีคนกินข้าวกับอา เพราะว่าอาไปทำงานข้างนอกและจนเสียชีวิต เธอได้อยู่กับยายและยายก็เสียไปอีกคน โดยเพราะฉะนั้นเธอจะต้องทำตามคำสั่งที่แม่บอก เท่านั้น แม่บอกให้เธอไปแคสเกม แต่เธอบอกว่าแคสเกมเป็นสิ่งที่ไม่ดี เวลาเราแคสแล้วเราพูดคำหยาบไป คนอื่นจะมองให้เราเป็นแค่เอ็กซารานะคะแม่ เธอก็พูดด้วยความตรง แม่บอกว่าต่อไปเราจะไม่มีเงินกินข้าว ต้องเชื่อฟังแม่เท่านั้น ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะลูก รัสเซียก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมแคสเกมมันได้อะไร มีอยู่วันหนึ่งแม่ของเธอบอกว่า รัสเซียไปหุงข้าวที เราจะได้มีข้าวกิน แม่ก็บอกเพราะรัสเซียก็ตอบตอบแม่ว่า แม่บอกว่า ถ้าเรามีเงินเราจะซื้อข้าวกินไม่ได้หรอกค่ะแม่ แม่ของรัสเซียก็บอกว่าข้าวมันต้องหุง ไม่งั้นมันกินไม่ได้ รัสเซียก็บอกว่าอ๋อค่ะ แสดงว่าพ่อแม่ก็ต้องหุงก่อนใช่ไหมคะ แม่ถึงจะกินพ่อได้ แม่ก็บอกรัสเซียไว้ว่าความรักมันอยู่ที่ใจนะ เราจะรักใครก็ได้ รัสเซียไปหุงข้าว ไม่ต้องพูดมาก รัสเซียก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมต้องหุงข้าว ตั้งแต่ที่พ่อเลิกกับแม่ เอ้ย ตั้งแต่ที่แม่เลิกกับพ่อ รัสเซียก็ไม่ได้กินข้าวดีๆ เพราะพ่อของเธอนั้นรวยมาก และเป็นมหาเศรษฐีในเมืองนี้ด้วย รัสเซียก็ยังไม่เข้าใจที่แม่ทำไมเลิก เพราะพ่อมีชู้ใช่ไหม รัสเซียก็เลยตอบตอบตาม รัสเซียก็เลยไปหาพ่อ แล้วพ่อก็บอกว่าใช่ พ่อบอกว่าไม่ใช่ แม่ของลูกนั้นมีชู้ เลยอยากให้พ่อเลิก มีกรรมเลยอยากให้พ่อเลิก โดยพ่อก็ห้ามใจแม่ไม่ได้ กลัวว่าลูกจะมีข้าวกินไหม รัสเซียก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า โพยกรรมคืออะไร หลังจากสองปีผ่านไป รัสเซียก็เริ่มรู้แล้วว่าวัดกรรมก็คือวัตถุที่ไม่สามารถอยู่กับเศรษฐีได้ และไม่สามารถ และข้าวต้องหุงประจำ เพราะไม่งั้นข้าวเราจะกินไม่ได้ เพราะมันจะบูดและเน่าช้ำ รัสเซียก็พอรู้แล้วว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงยอมให้รัสเซียมาเป็นเด็กแบบที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย รัสเซียสำนึกผิดในตอนนั้น ที่เคยว่าพ่อกับแม่ แล้วก็เคยว่ากับอากับตาว่าทำไมข้าวต้องหุงด้วย ทำไมอากับตาต้องออกไปทำงาน ไม่อยู่กับรัสเซียหน่อยไม่ได้หรอคะ รัสเซียสำนึกตั้งแต่ตอนนั้น จนถึงวันนี้พวกเขาก็ไม่อยู่กับรัสเซียแล้ว รัสเซียจะทำยังไงเหลือแต่พ่อ เหลือแต่แม่กับพ่อ รัสเซียอยากจะกราบขอโทษท่าน คำที่พูดออกมา แต่ก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ เพราะพวกท่านได้เสียชีวิตไปตั้งหลายปีแล้ว รัสเซียก็ยืนมองงงกับตัวเองว่า ทำไมฉันโง่ขนาดนี้ ขนาดเด็กอนุบาลยังรู้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องของรัสเซียนะฮะ คนหนึ่งแหละ ก็คือเรื่องของรัสเซียนะ มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องที่แบบ น่าเศร้ามากเดี๋ยวเรามาให้ดู เขามีชื่อว่าเจสสิก้า เด็กหญิงคนชื่อเจสสิก้าอายุประมาณแปดขวบ เธอมีโรงเรียนชื่อว่ามัธยมเบเตอร์ เบเตอร์ มัธยมเบเตอร์ เป็นมัธยม ที่เรียกว่ามัธยมโด่งดังมาก เธอเรียนมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่า เธอก็อยู่ปเธอก็อยู่ เธอก็ยังอายุแปดขวบ มัธยม อันนี้จะบอกก่อนนะคะว่ามัธยมนี่คือปของ อืม รัสเซียเลยนะ เธออยู่มัธยมมาหลายปีแล้วไม่เคยได้ขึ้นไปปบ้างเลย เธอไม่ขึ้นได้ไปมยตบ้างเลย เพราะเธอก็สอบตกบ่อย แม่ของเธอชักจะเริ่มไม่ไหวกับเธอ ก็เลยเอาเธอไปทิ้งข้างทาง เพราะว่าเสียข้าวเสียน้ำที่เลี้ยงมา เราไม่ได้เรื่องอะไรเลย วันนั้นพ่อเพิ่งกลับมาและเห็นแม่เอาเด็กไปทิ้ง และหน้าตาเหมือนรัสเซียมาก พ่อก็เลยไป พ่อก็เลยทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นอะไร แล้วพ่อก็เลยเดินไปตรงนั้นหลังจากที่แม่เข้าไปในบ้าน พ่อก็เลยบอกว่าลูกหาทำอะไรตรงนี้ แม่บอกว่าให้หนูใช้ชีวิตคนเดียว เพราะสอบตก แค่สอบตก แม่ของหนูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะพ่อ อย่างนี้ต้องจัดการซะแล้ว ตอนนั้นพ่อเลี้ยงก็ไม่ ตอนนั้นพ่อของรัสเซียก็ยังไม่ พ่อกองอะไรหรอกนะ เพราะว่า กลัวแม่จะรู้ว่าช่วยลูก พ่อก็เลยไปสั่งเซบอกว่าเอาแม่พ่อจะทำอะไรแม่อะ พ่อไม่ได้ทำอะไร พ่อจะเอามา ดูรองเท้าให้แม่ อยู่ด้านนอก อยู่ในห้องคนเดียว ดูทีว่าลูกอยู่คนเดียว มันจะเป็นยังไง รัสเซียก็ยังไม่ได้โกรธอะไรมากหรอกนะ เพราะเห็นว่ายังเป็นแม่ของตัวเองอยู่ ก็เลยไม่โกรธอะไรนักหนามากหรอก แต่พ่อของเรา แต่พ่อของรัสเซียก็โกรธแม่เลี้ยงมาก เพราะทำร้ายลูกหักตัวเองเลย พ่อแม่รัสเซียก็บอกว่าพ่อไม่ถึงต้องทำขนาดนี้เลยสิคะ ถ้าแม่ทำผิดครั้งเดียว แม่ไม่ได้ทำผิดครั้งเดียวหรอกนะ แม่เคยทำไปหลายคนแล้ว รัสเซียเพิ่งรู้ว่าแม่ของตัวเองนั้นได้ทำไปหลายคนแล้ว รัสเซียจึงโมโหและโกรธมากเลยไม่ยอมรับว่าคนนั้นคือแม่ เอลิซาเป็นแม่ของตัวเอง เพราะเธอทำกับเด็กหลายคนมาก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย